สวัสดีค่ะ Life is EP นี้จะพาทุกคนมาเที่ยวย่านเยาวราชกันค่ะ เราเริ่มต้นเดินทางจากสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินหัวลำโพง ที่นี่มีการจัดแสดงนิทรรศการการก่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT ที่เป็นการเชื่อมต่อระบบการเดินทางของประเทศไทยให้มีความเจริญก้าวหน้าอย่างเช่นทุกวันนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะพาทุกคนเดินขึ้นไปยังสถานีรถไฟหัวลำโพงกันค่ะ สถานีรถไฟหัวลำโพงหรืออีกชื่อคือสถานีรถไฟกรุงเทพ เริ่มก่อสร้างในปลายรัชสมัยรัชกาลที่ 5 พุทธศักราช 2453 สถานีรถไฟหัวลำโพงมีลักษณะเป็นโดมสไตล์อิตาเลียนผสมผสานกับศิลปะยุคเรเนซองส์ จุดเด่นของสถานีคือกระจกสีที่ช่องระบายอากาศทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ทำให้มีความกลมกลืนกับตัวอาคาร นอกจากนี้ยังมีลักษณะคล้ายกับสถานีรถไฟเมืองแฟรงก์เฟิร์ต ประเทศเยอรมนี ซึ่งวัสดุในการก่อสร้างทั้งหมดก็ใช้เป็นวัสดุสำเร็จรูปจากประเทศเยอรมนีเช่นกัน คงไว้ซึ่งความสวยงามและมีเอกลักษณ์ของสถานีรถไฟหัวลำโพงเป็นอย่างมากค่ะ ที่นี่ก็ยังมีการให้บริการรถไฟอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าก็จะไม่ได้เป็นศูนย์กลางเหมือนอย่างที่เคยเป็นค่ะ เพราะว่าตอนนี้ศูนย์กลางของรถไฟก็อยู่ที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ และนอกจากนี้ที่นี่ก็ยังมีพิพิธภัณฑ์รถไฟแล้วก็เป็นที่เก็บรถไฟที่สำคัญสำคัญด้วยค่ะ จะใช้ในวันพิเศษพิเศษ
นะคะ เราก็เดินออกมาที่บริเวณด้านหน้าแล้วเนาะ
บริเวณด้านนอกอาคารมีความสวยงามถูกตกแต่งด้วยปูนปั้นสไตล์เรเนซองส์ ตรงกลางโดมมีนาฬิกาที่คอยบอกเวลาแก่ผู้สัญจรผ่านไปมา จากสถานีหัวลำโพงเราจะเดินข้ามคลองผดุงกรุงเกษมไปยังส่วนที่เป็นเยาวราชกันค่ะ
ไมตรีจิตนะคะ เป็นร้านสวยๆเยอะเลย เดี๋ยวเราจะพา ขึ้นไปทานปลาที่ชั้น2
ที่อาคารบ้านไมตรีจิตอยู่บริเวณแยกไมตรีจิต ที่ตึกนี้จะมีร้านอาหารอยู่ด้วยกันแต่ละชั้นค่ะ ชั้น 2 ที่เราพามาเป็นคาเฟ่ชื่อ Coop to Cup เป็นร้านขายกาแฟแล้วก็ขนมเค้กค่ะ ที่นี่บรรยากาศดีมากนะคะ เมื่อมองไปด้านนอกเราจะเห็นแยกไมตรีจิตที่มีผู้คนพลุกพล่านอยู่ตลอดทั้งวันเลยค่ะ เราก็มานั่งพักกินกาแฟร้อนที่นี่ชมวิวถนนที่พลุกพล่านกันนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าท่ามกลางความวุ่นวายของกรุงเทพก็ยังมีที่สงบสงบให้เราได้นั่งดูปล่อยใจชิลๆค่ะ
เราก็เดินออกจากร้านมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวกันต่อ
จากบ้านไมตรีจิตเราเดินเลี้ยวซ้ายข้ามถนนพระราม 4 มาที่ถนนมิตรภาพไทยจีน เพื่อมาเยี่ยมชมวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารค่ะ วัดนี้แต่เดิมมีชื่อว่าวัดสามจีน เข้าใจกันว่าชาวจีน3คนร่วมกันสร้างพระอารามเพื่อเป็นวิหารทานการบุญค่ะ
เดินขึ้นไปบนวัดนะคะ ประมาณตึก3ชั้น มาดูวิวเยาวราชกัน ไปชั้นเดียวก็เหนื่อยละมั้ง เข้าไปดูกันนะคะ เขาห้าม ใช้แฟลช no video no selfie no food don't touch
ในส่วนนี้จะมีการจัดนิทรรศการพระพุทธรูปทองคำบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการสร้างพระพุทธรูปทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ถูกบันทึกในกินเนสบุ๊กตลอดจนถึงการที่ถูกนำปูนมาพอกทับองค์ชั้นพระพุทธรูปทองคำเพื่อเก็บรักษาพระพุทธรูปไว้ไม่ให้ใครรู้
ก็ออกจากนิทรรศการมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังเดินขึ้นไป ที่มหาเจดีย์อีกชั้นหนึ่งค่ะ
ที่ชั้นบนสุดพระอุโบสถมีการประดิษฐานพระสุโขทัยไตรมิตร ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยทองคำที่ใหญ่ที่สุด ถูกอัญเชิญมาจากวัดมหาธาตุจังหวัดสุโขทัย เมื่อ 20 ปีผ่านไปหลังจากถูกอัญเชิญมากรุงเทพและมีการสร้างอุโบสถหลังใหม่ ได้อัญเชิญไปประดิษฐาน แต่ระหว่างย้ายปูนที่ห่อหุ้มได้เกิดกระเทาะและทำให้เห็นพระทองคำที่อยู่ภายในค่ะ ที่ชั้น 2 พระมหามณฑปมีการจัดแสดงเป็นศูนย์ประวัติศาสตร์เยาวราช บอกเล่าเรื่องราวของชาวจีนที่เข้ามาเติบใหญ่ใต้ร่มพระบารมีของกษัตริย์ในกรุงรัตนโกสินทร์ กำเนิดชุมชนจีนแห่งแรกของกรุงรัตนโกสินทร์ที่เข้ามาอยู่บริเวณสำเพ็งและเยาวราช ตั้งแต่รัชสมัยรัชกาลที่ 1 ถึง 3 จนกลายเป็นย่านการค้าที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ มีการจำลองชีวิตความเป็นอยู่ของชาวจีนที่มาจากแผ่นดินใหญ่ในยุคนั้น จนมาถึงเส้นทางยุคทอง การพัฒนาชุมชนของชาวจีนสู่ความเป็นธุรกิจทันสมัยบนถนนเยาวราช ที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจในประเทศไทยเป็นอย่างยิ่งทำให้เห็นถึงความผูกพันของคนไทยเชื้อสายจีนที่อยู่ในประเทศไทย
ก็กำลังเดินออกจากวัดไตรมิตรนะคะ เดี๋ยวจะไปหาของกินแถวเยาวราชกันค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศเยาวราชนะคะ เป็นตอนกลางวันแดดเปรี้ยงๆเลย แต่ก็ยังอยู่ในเทศกาลตรุษจีนกันอยู่นะคะ
ก่อนเดินเข้าไปถึงถนนเยาวราชเราจะผ่านซุ้มประตูวัฒนธรรมไทยจีน เดิมทีบริเวณนี้เคยเป็นวงเวียนน้ำพุหรือวงเวียนโอเดียนเรียกชื่อตามโรงภาพยนตร์โอเดียนที่อยู่ใกล้ๆ ต่อมามีการปรับปรุงภูมิทัศน์สร้างเป็นซุ้มประตูวัฒนธรรมไทยจีนขึ้นมา เพื่อเฉลิมฉลองที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ครบ 6 รอบในปีพุทธศักราช 2542 ค่ะ
อันนี้เราก็อยู่กันถนนเยาวราชแล้วนะคะ ยินดีให้เราเข้าไปถ่ายรูปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเนาะ โอ้สวยงามมาก
บริเวณถนนเยาวราชเป็นแหล่งชุมชนชาวจีนและชาวไทยเชื้อสายจีนเป็นจำนวนมาก เป็นย่านธุรกิจการค้าการเงินร้านทองภัตตาคารและร้านอาหาร รวมถึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานคร ได้รับการขนานนามว่าเป็นไชน่าทาวน์แห่งกรุงเทพมหานครค่ะ สำหรับคลิปนี้เราจะปิดท้ายด้วยนิทรรศการศิลปะที่จัดขึ้นที่อาคารบางกอกคุนสตาเรอร์ ซึ่งเป็นการรีโนเวทอาคารโรงพิมพ์ไทยวัฒนาพาณิชย์ ย่านเยาวราช ให้เป็นอาคารจัดแสดงนิทรรศการศิลปะค่ะ ที่นี่ตอนนี้ก็มีการจัดแสดงนิทรรศการศิลปะเป็นวิดีทัศน์ที่ประกอบแสงสีเสียงนะคะ ให้เราได้ไปเยี่ยมชมค่ะ ก็จะมีผลงานศิลปะที่มาผลัดเปลี่ยนมาให้ทุกคนได้ชมนะคะ อยู่ที่อาคารแห่งนี้ นับเป็นพื้นที่ศิลปะใจกลางกรุงเทพค่ะ